ผมเรียนกับครูซานต้าของป .หก เทอมหนึ่งนะครับ อ่า คราวนี้ คือเราจะเปลี่ยนกับจากการเรียนออนไลน์ไปเป็นเรียนนั่งกับเขาเรียนคือทุกคนอ่ะจะไปนั่งเรียนกับเขาที่บ้านเขา นะครับอ่ะอันนี้ผมก็วันแรกที่ผมไปเรียนเนี่ยผมไปผมไปนั่งมันจะมีสี่แถวอ่ะสี่แถวหกก็หกหกที่นั่งเออหกที่นั่ง แล้วก็สามที่นั่งแรกจะเป็นของแถวหนึ่งอ่าพอพอเข้าใจนะแถวหนึ่งแบบแนวตั้งอ่ะ แล้วก็ อีกสามที่นั่งหลังเนี่ยจะเป็นแถวสองเอ้ยเออแถวของแถวสองอ่ะอ่ะแบบแนวตั้งอ่ะทีนี้ผมก็ไปนั่งแถวสามแถวสามอ่า แถวสามที่นั่งห้าก็คือแถวสามแถวสองสามแถวสามแถวสองอ่ะเออ ไม่ผมผมก็ไปนั่งแล้วก็มีผู้หญิงมานั่งล้อมผมเต็มเลย คือผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดนะแต่เขาก็มานั่งล้อมล้อมผมทำไมไม่รู้ คือก็เข้าใจได้แหละเพราะว่ามันที่น้อยเขาก็นั่งเบียดเบียดกันอะผมก็มานั่ง